ทางพูดแล้วมันสิแตกงามมันเอาต้นน้อยมาปลูก
มันตัดไปกลัวมัน
ทางพูดมันสิงาม มันเอาต้นน้อยมาปลูก
เอาผักเลย เอาผัก พอดีมากับทีมงานครับเป็นอยู่นี่ละบ้านบ่แก้วเนี่ย
สวัสดีครับนะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับมื่อนี้หนุ่มนานนท์พาเลาะนะครับได้มีโอกาสมาทางสวนทุเรียนนะครับทางบ้านลึมบอง ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ มาเบิ่งทุเรียนนะครับ มาดูทุเรียนนะครับ ลงสวน นะครับมื่อนี้แดดอากาศดีนะครับ แดดฮ้อนเปรี้ยงๆครับ ระบบจัดการ นะครับ ระบบจัดการเพิ่นนะครับ ใช้น้ำ บาดาลนะครับน้ำบาดาลน้ำประปา ปั่นขึ้นนะครับ ปั่นขึ้น นี่นะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งทุเรียนเพิ่นเป็นทุเรียน จากภาคใต้นะครับ เพิ่นสั่งมาปลูก แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับ เพิ่นได้ใส่ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับ ตอนนี้เพิ่นว่างระบบสปริงเกอร์นะครับ หัวสปริงเกอร์ ทางทีมงานเฮานะครับ ลงมาเบิ่งนะครับ ของ บริษัท PS Production 2016 นะครับ ลงมาดูลงมาชม สำหรับทางสวนทุเรียนนะครับ
ถ้ามันเริ่ม เนี่ยมันเป็นจังซี่ ช่วงนี้เขาสีดยาแม่งเขาสีดแต่ช่วงนี้แหละเห็นบ่นี่
บ่
มันจะเป็น
ซึ่งอย่างแม่สุประมาณนี้บ่
สีดแต่ช่วงนี้ช่วงใบแก่แล้วอีหลีนี่ปกติมันก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ
ที่เขาเห็นอยู่นี่คือเป็นนี่แหละขาดธาตุสังกะสีเห็นบ่ที่จุด บ่ได้เป็นโรคได้นี่ คำว่าขาดธาตุสังกะสีนี่คือบางทีเขาใส่ปุ๋ยบางนี้ดินมันกรดแล้วก็ฝนช่วงบางหันกับฝนตกมันบ่
จ้ะ
ฝนตกนี่คือหากหากินบ่ได้ พวกสังกะสีถ้าดินมันกรดมันก็สิเคลื่อนย้ายบ่ได้มันก็สิเป็น
ตัวนี้นะสี
ขาดธาตุสังกะสี
ฉีดยาเมื่อนี้ตัวนี้
ครับ ก็คือตัวนี้ถ้าบอกถึงตามปกติแล้วผมจะเน้นเทคนิคของผมคือสูตรหนึ่งปกติเขาสีดบ้านแล้วบ่แตกยอดมันสีแล้วปุ๊บถ้าเริ่มเป็นใบด่างเป็น จะให้สูตรให้ใส่สูตรสองใส่สูตรสองเพื่อหยังเพื่อว่าตัวนี้ให้มันแก่เร็วให้มันเพศสลัดเร็วนะ
อืม
มันก็สิหนีแม่งแม่งก็สิมักแต่ช่วงนี้ละ ก็ใบอ่อนๆฟอกละนี่ครับ
อืม
มันมักมากินนี่
อืม นั่นแหละเพิ่นว่าวันที่ฉีดยาเมื่อแรงเพิ่นว่านะ
มันสิมากัดแต่ช่วงนี้
สูตรสองนะ
ฉีดได้ไหมครับเนี่ยไอ้ฝ่าเรื่องอะเร่งได้ไหม
ได้ครับเอามาใส่เลยช่วงนี้นะ
เออ เออ
แล้วพอมันใบมันแก่เสร็จแล้วเราก็ใช้สูตรหนึ่งกลับมาก็สลับกันเหมือนที่อาจารย์บอกเลย มันเป็นเทคนิค
นี่นะมัน สิแตกงามนะเต็มมาเบิ่งเลย
เนี่ยครับเนี่ยต้นที่รุ่นเนี้ย แตกดีอยู่ครับเนี่ยต้น
งามหมดเลยนะ
รุ่น
มันสิแตกอย่างงามเลย
แต่ช่วงนี้ก็หญ้าก็ปล่อยมันไปอย่าไปสนใจมันแต่ถ้าจะคุมจริงๆมันต้องคุมระดับนี้ตรงนั้นก็ต้องปล่อยไว้ หมายถึงว่าเอาฟางมาคุมนะ
กำลังงามเลยอ่ะ มันสิแตกยอดอย่างงามเลยจ้ะ
อันนี้ต้นเท่าไหร่นะ120เลย
120
120เตี้ย
เป็นไงพี่หนุ่มสนใจบ่
โอ้คักคัก สุดยอดเลย
เริ่มกำลังเริ่มลองดู
มันสิแตกอย่างงามค่ะต้น120งามหมด
ครับ
ถ้าต้นอัน300 400ลดละ1,500มันสิบ่แตกงาม
มัน
ถ้าต้นน้อย
หากมันขดหลายมั้งผมในความคิดผมว่ามันต้นใหญ่มันงามแล้วมันหากมันขดหลาย
สงสัย
แต่ต้นไหนถ้า พุ่งดีนะครับเนี่ยที่เราดูเหมือนกันนะครับเนี่ย
ถ้าต้นใหญ่ถ้าพุ่งคือพุ่งเลยพุ่นน้ำพุ่นน้ำพุ่น
ถ้าบ่พุ่งก็นั่งเลย
ครับ
จ้า ถ้าชุดนี้นะเอาต้นน้อยมาปลูกลองเบิ่งนี่นะแตกอย่างงามพุ่งไวกว่าต้นใหญ่ใส่ที่ปลูกก็ต้องเอาต้นน้อยนี่แหละมาปลูก
โอ้ บ่เป็นหยังหรอกครับใจเย็นๆเดี๋ยวสูตรหนึ่งต้องฉีดสูตรหนึ่งสลับสูตรสองไปเรื่อยสิแหละ
สีเสลงสู่สองมือนี้ก็ศีรษะโคนอันนี้ไปเรื่อยๆ
ครับค่อยๆสะ
ผม
แต่ว่าสะท่านสะกบ ก็บ่ดีเพราะว่าเขาต้องสะออกเขาสิ
บอสะลงข้างล่างสะอ
จะออก
อกนั้นคือโคนใหญ่ มันกำลังยืดยอดน่ะยอดมันกำลัง
อืมยอดกำลังแตก
จ้ะ
เดี๋ยวเอาสูตรหนึ่งสูตรสองสลับไปงี้แหละ
เมื่อแรงสิเอาสูตรสองลง
ครับ เพิ่มความแข็งแรง
เนี่ยมอง
มีสิ่งเอาสิ่งใช้น้ำนะครับ
ใส่ผสมกันจ้ะ
แต่เวลาเราผสมนี่คือผสมลงถังเอาน้ำมากระแปงนึงใช่ไหมแล้วก็เทลงเทลงเลยอย่าเอาใส่แบบเอาปุ๋ยกับปุ๋ยใส่กันมันจะเข้มข้นมันจะจับกันเป็นตัวมันจะเป็นวุ้น
ผสม เอา
ไม่เชื่อไปทำดูก็ได้
เป็นวุ่นในเรียนแล้ว
ผมไอ้ เอาใส่เป็นเอา
แต่ถ้าเอา
น้ำใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็ผมก็เท
ครับ
ใส่แล้วก็
เราผสมพร้อมกัน
อ่า
ใส่ยาเอ้ยใส่น้ำครับอีกทีนึงครับ
ครับ
ได้
แต่ถ้าเราเอาใส่หมายถึงว่าเอาใส่ตรงที่กองไหม
ครับ
เทลงเทลงเลยนะมันจะเป็นวุ้นติดอยู่หัน
ใช้
นะครับ
มันก็
อ๋อ
บ่ได้แล้ว
เลยเวลาเขาเทน้ำลงไปมัน
จับเป็นไอ้แบบไอ้นั่นแหละวุ้นอยู่อะ
ใช่เวลาเราเทลงไปมันจะเป็นแผ่นฟิล์มมันน้ำจะไม่ลง
แต่ผม เอาเทป
เราต้องเอาใส่ข้างล่างเลย
เอากองออกเลยใส่
ใช่ใช่ถ้าผสมเฉพาะไอ้ลิกนินไฟไม่ต้องนั่นไม่ต้องเอากองใส่
ครับ
เทลงข้างล่างเลย
พอเห็นมันจับไอ้ที่ไอ้กองนั่นเป็นไอ้เป็นแผ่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 นเลย
ผมโดนตั้งแต่รุ่นแรกแล้วผมไปฉีดแตงโม <laughs> ทำไมน้ำไม่ลงวะ
<laughs>
คนอยู่นั่นเลย
นั่นเองมันกำลังแตกนะงามอยู่อันต้นน้อยเนี่ยจ้ะ
จักต้นครับ
จักร้อย
ถือว่าโอเคเลย
ทั้งหมดอยู่นี่
170นับเบิ่ง
170 ต้นนะครับนี่ก็เป็นสวนทุเรียนสวนใหม่นะครับที่บ้านลึมบองครับ
อู้ ไป ไปบ่เบิดแล้วนี่
ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามผลงานให้ดูเรื่อยๆนะครับ
สุดยอดสุดยอด
นู่นครับไอ้อะไรนะไอ้
มูซันคิง
จะ
มูตังคิง
มาทางนี้มันจะเป็นต้นถ้าเป็นหมอนทองนะต้นใหญ่ปลูกงามงาม
หมอนทอง ดีทุกต้นนะครับดี
ห
ไปดู
หมอนทอง
โมสคิง
มอนทองมันก็มีปัญหาเรื่องหางเงาคนนอนครับแต่ว่าช่วงแรกนี่มันยังดอกครับ
ถ้าต้นใหญ่ปลูกค่ะมันใหญ่มันขึ้นใหญ่เลย
ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ย เราต้องดูแลเขาบ่อยๆ
ผมบ่รู้นะนี่ว่าบ้านลือบองมี
เนี่ยครับดูดิพอฉีดแล้วเนี่ยครับเนี่ยเริ่ม
อยู่ใกล้ๆยังบ่รู้เลย ว่ามีสวน
ได้3 วันแล้วนะ
ไอ้ทีนี้
ฉีดแล้ว
ถ้ากระปุก
คือสูตรหนึ่งมีสูตรหนึ่งไปก่อน
ครับครับ ครับ
3-4 เดือน
อืม
กำลัง
นี่พี่หนุ่มมาดูสีส่วนหนึ่งไว้3
ตอนแรก
วัน
เนี่ยครับเนี่ยตามมา
เริ่มออกมาแล้วเพราะตอนนั้นมันก็ดูสภาพ้
โอ
อันเก่า
สภาพไม่ได้
มียอดแล้ว
สภาพอันเก่าเริ่มแตกตุ่มตาดอกมานะ
สามมือแตกยอดเลยอ่ะ
นี่ฮะ ลูกค้าบอกเองนะครับ3 วันแตกยอดเลย
ลิกนินไฟ
เนี่ยครับตอนแรก แย่แย่แย่วันนี้แย่วันนี้เนี่ยครับเนี่ย
ฉีดได้สามมือมันสิแตกยอดเลยอ่ะ
ก็มันมาแล้วเริ่มมาแล้วครับเนี่ย
บ่
อืม
มัน
เป็นยังครับก็
ตอนแรกมันแย่อยู่
ยังถือว่าไม่ตายเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ถ่ายใบใหม่เพราะ
ครับ แตกออกครับ
ใบนี้มันยังไงเขาก็ต้อง สูญเสียพลังงานแล้วก็หล่นไป
ฉีดสามมือมันเริ่มแตกพริออกมาแหละ
โอ
งาม้ ยานี่ถือว่าโอเคอยู่
คักอยู่ครับ
หมู่เขาโทรมาบอกจากภาคใต้
ปกติ
ครับ
ทุกคนก็สิเอิ้นยาเนาะ ผมก็ว่าเข้าใจ
เป็นปุ๋ยครับเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย
ว่าลูกค้าอยู่สวีเข้ามากันอยู่พระโต๊ะกัน ยาของคุณนี่สุดยอดจริงปุ๋ยนะครับไม่ใช่ยานะ
เนี่ยครับเนี่ยเริ่มมันก็แตกของมันแล้วแหละ
ครับ
ตั้งแต่ได้ยาเนี่ยมา
ก็เดี๋ยวมันก็ ใจเย็นๆครับของพวกนี้มันไอ้นั่นอยู่แล้ว
อันนี้ผมว่าจะมี
ถ้าเป็นอันต้นละ 120 บาทนะงามหมดเลย
อันนี้โลด สวนยางมาครับ
ฮะ
โลดสวนยางปลูกบ่
ครับ
จ้า
อื้อหือสุดยอดเลย
แต่ทีเหลือแต่ข้างหน้าเนาะ
จ้าข้างหน้าข้างหลังไม่
ต้นนี้กระไดฟ้าด แตกยอด
เดี๋ยว
ตอนแรกมันแย่หมดแล้วเนี่ยได้ยาตัวนี้ละยาตัวนี้มา
นี่นะนี่เขาเบิ่งยอดมันอ่ะ
กระตุ้นหมดแล้วกระตุ้น
นะครับเสียงพี่น้องเกษตรกรบอกเองเลย
ตามันงามมัน ตามันดีขึ้นเลยนะ
นะครับ ว่าได้ปุ๋ยตัวนี้มาแล้วสุดยอด
ได้ปุ๋ยนะงาม
สีจักมือป่ะครับสามมือแตกยอดเลย
สามมือมันแตกยอดแล้วจ้ะ
โอ้ครับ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 
มันกำลังดีขึ้น
อื้อหือ สำหรับพี่น้องเฮานะครับ
ฉีดเนี่ยมัน
ต้องการมาดูมาชมครับ
ฉีดได้ไหมครับไอ้หลังใบมันเนี่ย
ที่บ้านลุงบองค่ะ
บ้านเริ่มบองเด้อ
ที่มันจะสนับสนุนอะที่มันจะเข้าจริงๆก็คือเข้าหลังใบนี่แหละไอ้ตรงนี้มันเป็นฟิล์มอยู่แล้วมันไม่ค่อยเข้าหรอก คือแต่ของเรามันก็สามารถเข้าได้อยู่แต่ว่าจริงๆแล้วสารอาหารที่เขาจะรับจริงๆมันก็อยู่หลังใบเนี่ยครับ แต่ไม่ใช่
เนี่ยครับเนี่ย ดูรู้เลยครับเนี่ยมันเริ่มปีของมันมา
ตรงนี้
เนี่ย
แตกยอดแล้วเนี่ย
ใช้ยาที่เนี่ยครับเนี่ย
ครับ
แตกยอดใบ แตกยอดใหม่แล้ว ประสิทธิภาพลิกนินไฟนี่ไม่ธรรมดา
เนี่ยครับมันบนกันอยู่หมู่กันจริง
ของแท้เลยแน่นอน
ก็ถือว่า โอเคเนาะ เป็นสวนแรกของลุงบองเลยมั้งครับ
ส่วนแรก
บ่แน่ใจกันว่าแต่ละคนก็อักปลูกยักปลูกกันดิ
โอ้โหลูกสาว
ของไอ้ของที่ร้านอาชีพ
ของลูกสาวใหญ่แล้วนะ
โอ้บ่
ตรงร้านอาชีพเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่รู้ไล่เขาอยู่บ่อแก้วนะ อันนี้มา5-6 ต้นเนี่ยเยอะครับ
อายุ7-8 ต้นอ่ะ นี่เมื่อหลักหัวมันละ
ครับ
เนี่ยครับเนี่ย กระตุ้นขึ้นมาเยอะ
แต่ว่าอยู่ บ่อแก้วอยู่บ้านอ่างอะมีอยู่สวนหนึ่ง นี่แหละล่ะ
อันนี้นะทางมันต้นมันแตก มันแตกอย่างงามเลย
เดี๋ยวผมจะมา ติดตามผลงานเก็บผลงานอยู่เรื่อยๆ
ถ้าแตกมันสิงาม
พอได้ยานี้มากระตุ้นขึ้นมามันก็เริ่มผลิออกมา
เอาวันนั้นได้เอาอันนั้นมาบ่ครับผู้มัดเลย
เอา
เอาอยูนบ่
อันที่เป็นซ้อมสีขาวมันบอก
ครับ
เอามา
ต้นละต้นน้อยๆเขาก็มาห้อยๆแน่นะครับ
บ่ผสมใส่ปุ๋ย
นี่ผมตามผสมฝั่งไว้อยู่ในอันเนี้ย
ผสมปุ๋ย ครับผสมปุ๋ยใส่เลย
เขาวานข้างหน้าผมฟังเอาผมฟังสี่มุม
นี่มันเริ่มแตกยอดมันสิ ที่ออกมา
มันจะเบ่ง
เร่งยอด
ในพวกนี้เขาจะมองได้มีความซุ่มนี่คือจะมีพวกจุลินทรีย์อยู่นะครับ เพราะใส่ระบบน้ำมันคืออยู่แล้วครับ
บออันมันก่อนเสียนั่นหากระดันขึ้นมานี่นะ
มันเป็นต้น ครับ
เอารถดันเอารถไถดัน มันซื้อรถไถใหม่มันดันขึ้นไป
อ๋อ คือรถไฟไหม้ก็เลยลอง เครื่อง
ดันขึ้น
ทำเองลอง
ดันขึ้นมาแล้วก็
ตอนแรกน้ำมันท่วมครับเนี่ยตอนแรกน้ำเข้ามา
ดัน
ก็ต้องรอดูตอนหน้าฝนอีกทีนึงแล้วก็ต้องหาทางน้ำออก
ฝั่งนี้มันสิมีต้นละ50 บาทต้นละ100ฝั่งนี้จะเอาต้นน้อยมาปลูก
เนี่ยดูแตกใช้ได้เลยครับ
ไปดูพี่หนุ่มนุ่นต้นนุ่น
แตก
แล้วตั้งแต่ได้ลิกนินไฟมานี่คือเพิ่งฉีดไปหนึ่งครั้งบ่ครับ
ครับครับ
3 วันที่แล้ว
นี่ครั้งเดียว ครับผม
แต่ว่า
ตอนแรกย่ำแย่เลยอะ
โอ้โห
มีความ เปลี่ยนแปลงที่สังเกตเห็นได้ชัดเลย
ขนาดยอดมันงามเนาะ
3 วันครับ 3 มือแตกยอด
ใบมันสิใหญ่ขึ้นในความรู้สึกของเรา
คือพี่น้องเกษตรกรนะครับที่เพื่อนใส่แล้วเพื่อนบอกเองเลยนะครับ
ยอดมันสิใหญ่
แต่ก่อนนี้โทรมกว่านี้
อยู่น้ำมันคู่มือคุณจักเลยว่ามันเป็นยังไงมันบ่
ค่ะ
การที่เฮาเรื่องของการลูก
โอ้ย
เรื่องการลูกไว้ทุเรียนเนี่ยไม่ธรรมดาเลย
นี่แหละครับ
ที่ดูแลเท่าไหร่
เขามาดูมาชมนะครับมาแวะข้างบ้านลืมบองครับตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วง
แต่ได้ก็สิได้เป็นสวนตัวอย่างแล้วเชื่อผมใส่ลิกนินไฟขาดทุกสวนเลย
จังหวัดสกลนครครับ ที่เพิ่นได้ปลูก
แล้วก็สิบ่ขี้คร้านย่างสวนพร้อมเชื่อผม
170ต้น
อันนี้นะมัน
โลปลาอย่างนะครับ
ต้นอันนี้ค่ะมันแตก
ปลูก อยู่ทางคำลงสีนะครับพี่น้องครับ
เนี่ยตอนแรกนะไม่แตกอะตอนแรกอะ
ครับ
เนี่ย
มีกระโดง
ทางอ่างคำลงสีนะครับมาทั้งที่
ที่อยากได้เรื่องอะไรที่กระโดง น้อยก็
มาเบิ่งนะครับผลงานเพิ่นเป็นที่น่าพอใจ
ที่ได้ ศึกษาเรื่องตัดแต่งกิ่งแล้วครับเพราะว่าถ้าใส่ลิกนินไฟผมบอกเลยว่า
กิ่งมันหลายมันดกมันหนา
บ่พลาด ถ้าย่ำหนาวนี่ถ้าต้นไหนที่ขาดธาตุสังกะสีหรือหนาวจัดๆนี่ตัวนี้ ใบมันจะไม่กลางเลย ซึ่งอีสานเฮามันมีหนาวเนาะมันไม่เหมือนที่ใต้ที่ใต้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ที่ใต้คือฝนตกถ้าฝนตกฟ้าปิดมันก็ไม่กินอาหารเหมือนกันเราก็จำเป็นต้องใช้สังกะสีเหมือนกันนี่แหละเพิ่นถึงบอกให้พวกเจ้าซื้อสังกะสีมานำ มันก็ต้องใส่
เพราะว่าที่ไปเองนะที่จริงหมู่เขาก็ส่งมาแค่อันสองโต
ครับ
ที่ไอ้ฝา ฟ้านะ
ฟ้าเขียว
ก็เลยฟ้าเขียวนะก็เลยเอามาอันก็เลยไปเองเพราะว่าอยากรู้ว่ามันมีโตใดเนี่ย
ครับ
ไปก็เลยได้มาสี่หาโต ซึ่งก็
ก็ธรรมดาครับเพราะว่าถ้าเขาใส่ตามสเต็ปที่ผมบอกมีการสลับเนี่ยรับประกันได้
มือแรงคนว่าคนสีสีตัวฝาเหลือง
เพราะว่า ใบมันจะมีคุณภาพนะครับ
ครับ
ตัวใบเก่านี่มันก็จะร่วงช้า
โอ้มีฮอดต้นนั้นนั่นต้นนี้
เยอะ ตอนแรก
โอ้
ตอนแรก
ตอนแรกนี่นิ่งเลยใช่ไหม
จะตาย จะตายแล้วไม่ตายเลย
พอสีแล้วมันดีขึ้นนะ
มันดีขึ้นแล้วครับเนี่ย
ต้นยังก็ครับเนี่ย
3มื้อเห็นผลนะ
ต้นอะไรนี่
อันนี้ต้นเงาะจ้ะ
อันนี้ เนาะ
ต้นเงาะนั่น มีฮอนเงาะบาดนี่พี่น้องเอ้ย
แล้วที่บ้านพี่ที่อยู่จังหวัดอะไรนะ
นี่เงาะ
ใช่
นั่นน่ะต้นน้อยๆมันกระปีขึ้นมาน่ะมันงามนะ
ครับ ต้นน้อยๆนี่ก็โอ้แตกยอดดีขนาดเลย
เอาอันนี้มาฉีดมันเห็นผลนะ
ตอนนี้คือ
มันดีแล้วครับมันดีสุดยอด
เหมือนจะอุ้ยทำไงดีว่าล่ะ
ไม่มีจีเลยครับ
คิดว่าจะไม่รอดนะมันแตกยอดมาเห็นแล้วนะ
อันนี้ดูเนี่ย
3 มื้อนะ
ดูได้ดู
เริ่มปีให้เลยนะ
อ๋อดีใจนะครับดีใจนะผมรับประกันได้ก็เรื่องต่อไปคือเขาจัดการเรื่องน้ำท่วมขังเท่านั้นแหละ
เจอของดีแล้วใช้ต่อไป
เดี๋ยวรอดูหน้าฝนกันนะครับ
เราก็ต้อง
ขนาดต้นน้อยๆนั้นแตกยอดดีขนาดครับ
ผสม สูตรหนึ่งไปเรื่อยเพราะว่ามันจะทำให้ใบมันหนาขึ้นคนพวก
ใช้ระบบน้ำหัวสปริงเกอร์ มินิสปริงเกอร์นะครับ เป็นว่างระบบน้ำ สวยงามเลย
เก่าที่มันมีปัญหาก็
นะครับเขามาศึกษาดูงานครับเขามาเบิ่งงาน
เห็นว่านะ
ได้เลย
มันแตกมาใหม่ใบมันน้อยก็เลย
นะ
ส่วนที่มันนะเขามันเบิดก็เขาสั่งเขาต้องไปไม่ต้องครับเดี๋ยวส่งมาให้เพราะว่าเขาเอามาผสมปุ๋ยคู่บ้านเราครับปุ๋ยไปเดือนละเทื่อ
ที่เราสั่งน่ะนะว่าไปนะ นั่นน่ะมันลงอย่างนะมันสิ
นุ่มพี่หนุ่มต้นนั้นไม่มีใบเลยฉีดไปเห็นไหม
มันเห็นละ
ต้นไหน
นู่นนั่น
ตอนแรกไม่มีใบเลย
ไม่มีอะไรเลย ถ้าเป็นพี่พี่ทำไงอ่ะ
โอ้
มันอายเขาถ่ายอันเนี้ย
ไม่เราทำให้ดูว่า
ดูเลยเดี๋ยวเรามาเก็บติดตามผลงานให้ดูอีกเนี่ย
เออ
ตอนแรกไม่มีอะไรเลยพี่เขาบอก ฉีดไป3 วันแล้วพี่
เออ
ครับผม
เริ่มมาอย่างนี้ละ
โอ
ครับผม้
เห็นไหม
สุดยอด
มันน่าอัศจรรย์อยู่เลยเพราะว่า ปกติถ้าไม่มีใบบางคนจะบอกว่าตายไม่ได้ซื้อไหมค่ะต้นพันธุ์
โอเค รากถ้ารากมันมีมันไม่ตาย
ตอนแรกเราปลูกอยู่ตรง ที่ปลูกทุเรียนแล้วเราปลูกลึกจากตรงนี้ โอ้ เนี่ยมันที่เขาบอก
หลายอย่างเลย
เดี๋ยวผม จากนั้น
ต้นคู่นี่
แตกขึ้นมาแล้ว
ปกติที่ผมไปอยู่ใต้มันก็หลายคนอยู่ปลูกคู่ผมแนะนำว่าปลูกคู่นะกันไว้ ไปมาแบบตายแล้วมาที่สองต้นเราจะเลือกต้นไหนที่เรา ก็ที่ทองก็ อะไรเสียบ เสียบราก ต้นนั้นเอา
นี่แหละตอนแรกคิดว่าที่เนี่ยปลูกสองต้นแค่นี้แหละเนี่ย
ตั้งแต่ต้นแรก
ต้นแรกเลย
อ๋อของต้นของสวน
<laughs> ต้นแรกเลย
เอาต้นนี้น้อยดิดๆๆมาปลูก
ทำไปทำมา
แต่ดินตรงนี้มันดินสวยอยู่นะดินมันเป็นดินดง
ครับนี่ทางนี้ดินสวยครับเนี่ย
ดินอุดมสมบูรณ์อยู่เป็นดินดงนะแถวนี้
นี่ครับ
อื้อหือ
เดี๋ยวดูนี่ก่อนครับเนี่ย
ตรงนี้ไม่เอาน้ำมาลด
ลมเดือนดี
เนี่ยครับเนี่ยมันจะเขาตายผมเอามาเขาขุดทิ้งผมเอามาปลูกไว้
อันนั้นมันตาย เอามาทดลองเบิ่งว่ามันสิตายบ่จัง
ยังไม่ตายเลย <laughs>
เดี๋ยวเอาลิกนินไฟไปฉีด
รอดแล้วรอดแล้ว
มันอยู่ในร่มแต่มันไม่โตแล้วครับเนี่ย
มันไม่โต
นี่ครับก็เป็นหนึ่งผลงานของลิกนินไฟนะครับก็สวนของพี่จันครับอยู่ที่ลึมบองนะฮะ
มันสิบ่ใหญ่ค่ะอยู่ในโฮม
เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลงานให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับสวนทุเรียนสวนนี้นะครับก็เพิ่งลงปลูกนะ
ครับ ครับ
ครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับ
อ่า โอเคครับ
อ๋อสองต้นแรกน้อยๆดิดๆดิดๆอยู่
120นะหรือ80 บาท
80 บาทล่ะ
80 บาท
ถ้ามาเจอลิกนินไฟมาเจออาจารย์พีผมรับประกันได้ว่าพี่ต้องต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่อีกเยอะแน่นอน
เราจะได้เข้ามาเบิ่งงานอยู่นี่แหละ
เชื่อผม
เพราะว่าลืมบอกเขตสกลเฮามันบ่ทันได้มี
แต่ อย่างที่ท่าศาลานี่เขามี
นั่นแหละมาลองดู
มันเป็นไม้ยืน
เอาไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน
แต่เราก็เลี้ยงไว้ก่อนแหละ
เดี๋ยวเผื่อ
ถ้าตัวไหนมันมีปัญหาค่อยเอาไปลง
ครับใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วมันเป็นไม้ยืนต้นนะมันต้องการพื้นที่
ต้นเท่าใดครับเนี่ยเอามาเนี่ย
เอามาต้นละ120
อืม
อันนี้ก็สูงกัน
ได้งามอยู่